คนละครึ่งพลัสเฟส2สรุปได้ 2,000 หรือ 4,000 บาท ล่าสุดโครงการคนละครึ่งพลัสเฟสที่ 2 ยังไม่เข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ 9 ที่ผ่านมาค่ะ โดยคาดว่าจะมีการนำเรื่องเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวันอังคารที่ 16 ธันวาคม 2568 นี้ค่ะ คุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยถึงโครงการลงทะเบียนคนละครึ่งพลัสเฟสที่ 2 นะคะ ที่จะมีการเปิดลงทะเบียนได้ค่ะ ในช่วงปลายเดือนธันวาคมนี้ และรอบนี้นะคะจะได้เพียง 10 ล้านสิทธิ์เท่านั้น แบ่งเป็นกลุ่มตกหล่น 5 ล้านสิทธิ์และประชาชนทั่วไปอีก 5 ล้านสิทธิ์ค่ะ ซึ่งคาดว่าจะสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้นะคะ ประมาณช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2569 ค่ะ และสิทธิ์ที่จะได้รับในครั้งนี้นะคะอยู่ที่ 2,000 บาทต่อคน ทั้งรายเก่าและรายใหม่ค่ะสำหรับข้อมูลนะคะที่บอกว่าจะได้รับสิทธิ์รายใหม่ 4,000 บาท ขณะนี้ล่าสุดข้อมูลเปลี่ยนแปลงแล้วนะคะ จะได้รับสิทธิ์ 10 ล้านสิทธิ์ได้คนละ 2,000 บาทต่อคนเท่านั้นค่ะ โดยจะมีการสรุปรายละเอียดที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่มีการนำเรื่องเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันอังคารที่ 16 ธันวาคม 2568 นี้ค่ะ ขณะนี้นะคะ กลุ่มตกหล่นที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์ยังไม่มีแอปเป่าตังนะคะ รีบดำเนินการโหลดแอปเป่าตังเตรียมพร้อมรอได้เลยเพื่อกดรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งพลัสค่ะ